สักครู่คลิปตัดไปค่ะ เอาใหม่ค่ะคุณผู้ฟังมาค่ะ topic วันนี้นะคะ ใครอยากทักหาติดต่อหาโทรหา แล้วก็อยากง้อคุณมากๆเลยนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ พลังงานของ Queen of Swords คุณอาจจะนั่งสำเบิ่งมองรอคอยใครสักคนหนึ่งหรือใครบางคนนะคะ เห็นว่าคุณหันหลังให้เงียบนิ่งไม่พูด ไม่ได้หันมามีปฏิสัมพันธ์หรือไม่รับสายโทรศัพท์ดังร้องข้างๆคุณก็เหมือนแบบทำตัวหมางเมินไม่อยากคุยไม่อยากอะไรแล้ว พลังงานของผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาฟังมีสาวใหญ่รุ่นพี่ลมเมถุนตุลกุมนะคะ คิดถึงอยากง้ออยากขอโทษ อยากอ้อน บักลา เป็นจังไดบ่คิดฮอดไอเอียบอนะคะเขาอยากบอกคุณว่าน้องคะ น้องเป็นอะไรทำไมน้องไม่ติดต่อหาพี่ น้องงอนอะไรพี่หรือเปล่า มี รุ่นพี่ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ นั่งพินิจพิเคราะห์แล้วก็กำลังวางแผนว่าจะทักหาคุณโทรหาคุณง้อคุณในแบบไหนดีนะคะ เขารู้สึกว้าวุ่นใจมากๆเลยในบริบทตอนนี้นะคะ พลังงานของลมเมถุนตุลกุมนะคะ ไปต่อค่ะ2ใบค่ะ ใครอยากทักหาโทรหาติดต่อหาคุณมากเลยตอนนี้น่ะมาอีกแล้ว รุ่นน้องนะคะ รุ่นพี่อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ว้าวุ่นหัวใจขาดแคลนความสุข ตอนนี้นะคะมีพลังงานของผู้ใหญ่มากกว่าคุณ คุณอาจจะเป็นรุ่นน้องธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อาจจะมีพลังงานของสาวใหญ่หนุ่มใหญ่ธาตุลมเมถุนตุลกุม อยากทักหาโทรหาแล้วก็คิดถึงคุณว้าวุ่น เขามองว่าตอนนี้คุณเงียบไปคุณหายไปไหนคุณทำอะไรกับใคร เขาคิดถึงโมเมนต์สิ่งดีๆที่คุณเคยโทรบอกเขาบอกเล่าเรื่องราวเหล่านั้นให้เขาฟัง มาตอนนี้คุณเงียบไปคุณติดเพื่อนติดเกมหรือเปล่า คนที่อยากทักหาโทรหาคุณตอนนี้รู้สึกว่าคุณติดเพื่อนติดเกม ติดอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วลืมเขา เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นรุ่นพี่คุณนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ ไม่ค่อยมีเวลาว่างให้คุณ ไม่ชอบ activity ที่แบบว่าลง outdoor กับคุณ เวลาเจอคุณก็แบบอยู่กันแบบเงียบๆ นิ่งๆ มี moment แบบสนุกสนานคุยกันตะมุตะมิ พลังงานตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาขาดแคลนความสุข เขาขาดแคลนความตะมุตะมิ เขาต้องการให้คุณติดต่อมาหาเขา หรือเขาติดต่อหาคุณไปแล้วคุณเงียบใส่เขาทำไม 1113 1113 17 12 16 นะคะ คนที่ว้าวุ่นใจคิดถึงคุณ อยากได้ยินเสียงคุณ อยากทักหาโทรหาคุณมากๆเลยในตอนนี้นะคะ คุณผู้ฟังเป็นเช่นไรกันบ้าง ทานข้าวกับอะไรคะ แฮปปี้มีความสุขนะคะ เข้าฤดูหนาวแล้ว หนาวนี้คุณผู้ฟังกอดใครคะ ถ้าไม่มีใครให้กอดก็มากอดนางฟ้าในความฝันได้นะคะ นางฟ้ารอกอดทุกคนเลยนะคะ ไปต่อค่ะ ใครอยากทักหาโทรหา แล้วก็อยากติดต่อหาคุณมาก ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 1881 ผู้หญิงผู้ชายคนนี้อาจจะเคยมีครอบครัวหรืออาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว เอ๊ะ เขาให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนนะ เขารู้สึกว่า ถ้ามองอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นคนเก่าแฟนเก่าที่เคยรักเคยเสน่หาสามีเก่าภรรยาเก่า หรือลูกๆคนในบ้านคุณอยากทักหาโทรหาคิดถึงคุณน่ะตั้งแต่ move on หายไปเลิกลากันไปคุณ <coughs> ไม่ได้ติดต่ออะไรให้เขาหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เคย support offer ดูแล เสื้อผ้าหน้าผมค่ารถค่าบ้านค่าอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า บินมาแล้วนะ ยังไม่มี ค่าใช้จ่ายที่จะแบบจ่ายในสิ้นเดือนนี้เลย เขาอยากทักหาโทรหาคุณ หรืออาจจะแบบต้องการความเห็นใจ ต้องการเงินจากคุณก็เป็นไปได้นะคะ หรือคุณอาจจะต้องการเงินจากเขา ผู้หญิงผู้ชายคนนี้หมายเลข 18 นะคะ นางฟ้าลงความรักธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟไปแล้วปังมาก เดี๋ยววันนี้จะทำธาตุลมให้แบบว่าเต็มคาราเบลเลย รอฟังด้วยนะคะ ความรักธาตุลมเดือนพฤศจิกายนมาค่ะไปต่อค่ะ ใครอยากทักหาโทรหาติดต่อคุณมากเลยตอนนี้นะคะ ว้าว คนที่คุณก็รู้ว่าใคร <coughs> หรือสลับพลังงานเอาคุณอาจจะเป็นฝ่ายอยากทักหาโทรหาเขาก็เป็นไปได้ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข6ก็อาจจะเกิดเดือนมิถุนาราศีเมถุน คิดถึงจังเลย คิดถึงรอยยิ้ม แววตา ใบหน้า จมูก ปาก คิดถึงผิวอันเนียนนุ่มของคุณ อยากกอดคุณค่ะ อยากทักหาโทรหา แล้วก็อยากบอกว่า เธอเมื่อไหร่เราจะได้เจอกัน เราแบบว่าว้าวุ่นกับเธอมากเลยนะคะ คนรักเก่าได้ คนคุยเก่าได้ หรืออาจจะเป็นพลังงานคนที่อยู่ในชีวิตคนในครอบครัวได้ แต่บุคคลเหล่านี้นะคะ เขาไม่ใช่แค่อยากทักหาโทรหา เขาอยากเรียกร้อง อยากใส่ใจ บางคนถ้าคุณกับเขานะคะ เคยมีบริบทของการ offer ดูแล เช้าถึงเย็นถึงไปมาหาสู่กัน หรือมอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณ เขาอยากทักหาโทรหาคุณ ถ้าเขาเป็นฝ่ายให้เขาอยากบอกว่า เนี่ย สิ่งที่บอก สิ่งที่ต้องการอะซื้อไว้ให้แล้วนะ เขารักเธอนะ คล้ายๆว่าเขาอาจจะวางแผนว่าเขาจะให้การ offer นะคะ หรือให้สิ่งของคุณเขาอยากบอกว่าซื้อให้แล้วนะ ลองดูสิคะข้อความนะคะ ใน LINE ใน IG ในข้อความ TikTok เขาอาจจะบอกว่าซื้อกับข้าวไว้ให้แล้วนะ ขนมเดี๋ยวเอาไปหานะคะ คนที่อยากทักหาโทรหาคุณคือคนที่เคยไปมาหาสู่บ้านของคุณมองคุณเป็นที่รัก นะคะ ที่เสน่หา เรากินข้าวด้วยกันดูหนังด้วยกันดูซีรีส์ด้วยกันป้อนกัน เขาอยากบอกว่าตอนนี้เขาหิวมากเลย เขาอยากเจอคุณแล้วก็อยากกินข้าวกับคุณ หลังจากนั้นก็นะคะมี passion กัน ก็ไม่รู้สินะว่า passion ด้านไหน เขาก็คงแบบอยากจะแบบยิ้มกริ่มแล้วคุณก็คงรู้แหละว่าความเจ้าเล่ห์ของเขาอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น passion ด้านไหนนะคะ คนที่อยากทักหาโทรหาคุณคือคนที่คลั่งรักคลั่งไคล้เสน่หาคุณมาก หมายเลข 16 13 11 17 12 18 ออกมานะคะ เขาอยากบอกว่าความว้าวุ่นในหัวใจนั้นน่ะมันเกิดแค่กับคุณค่ะ การที่เขาอยากโทรหาคุณบ่อยๆ ทักหาคุณเปิดกล้องไปมาหาสู่คุณ เพราะว่าคุณสำคัญน่ะ เขากับคุณอาจจะไม่ได้เจอกันมา 6 ชั่วโมง 6 วันนะคะ หรือบางคน 6 สัปดาห์ เขาเลยรู้สึกว่าเธอ ฉันคิดถึงเธอมากเลย ฉันไม่ไหวแล้ว ขอเจอเธอตัวเป็นๆได้ไหมนะคะ พลังงานคนคนนี้เสน่หา อยากมอบสิ่งดีๆให้คุณหรือกำลังวางแผนที่จะเดินทางมาเจอมาหาคุณใน 6 ชั่วโมง 6 วันนี้ก็เป็นไปได้ การ coming soon นี้คุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกันมองหน้ากัน ป้อนกัน คุยกันหัวเราะคิกคัก แต่ที่สำคัญคือเขาอยากบอกว่า มันเป็นความรู้สึกที่มันสุขอะค่ะ มันอิ่ม มันมีความรู้สึกที่แบบพอได้เจอคุณแล้วมันโล่ง มันสบาย มันตัวเบานะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย คนที่อยากทักหาโทรหาคุณ น้ำมีนกรกฎพิจิกเมถุนตุลกุมได้นะคะ มีเลข 8 ออกมาอาจจะเกิดราศีสิงห์ 1881 ได้ ไปต่อค่ะ ใครอยากทักหาโทรหาติดต่อคุณมากตอนนี้ DM Page ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 11 ราศีพิจิกวันศุกร์ 5 ถ้วย คนที่อยากทักหาโทรหาคุณ คือคนที่คุณงอนเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาฟังมีคนใจดีรวยสายเปย์แบบเศรษฐินีรวยอ่ะ เจอคุณก็แบบเดี๋ยวเลี้ยงข้าว เดี๋ยวโอนตังให้ เดี๋ยว offer ให้ ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากให้ตังคุณน่ะ เขาอยากคุยกับคุณน่ะ เขา move on จากคุณไม่ได้ อยากได้ยินเสียงคุณ ถ้าคุณกับเขานะคะ ไม่ได้เจอกันมาเนิ่นนาน หรือบางทีคุณกับเขางอนกันเรื่องไหนได้เล่า เขาอาจจะกำลังหาวิธีง้อคุณอยู่ อาจจะส่งคลิปหรือส่ง ของที่คุณเคยแบบอ้อนเขาอยากได้นู่นได้นี่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบเดี๋ยวซื้อให้ เดี๋ยวพาไปซื้อ โอเคไหม หายงอนนะ คนที่อยากทักหาคุณ โทรหาคุณ คนรักคุณ โปรไฟล์ไม่ธรรมดา เป็นคนที่มีบุญ มีบารมี เป็นคนรวย เป็นคนที่อาจจะอายุมากกว่าคุณได้ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า เมื่อก่อนมีอีโก้ ลดอีโก้ยาก แต่เมื่อได้มาเจอคุณแล้วรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งไปได้หมด ขอแค่คุณหายโกรธหายงอนเขา ง้อ ตอนนี้อาจจะมีเสียงไลน์เด้งขึ้นมาปึ้งปังปึ้งปังนะคะ ระหว่างที่คุณฟังคลิปอยู่ อาจจะเป็นคนคนนั้นคนรวยรุ่นพี่ อยากทักหาโทรหาและอยากบอกคุณว่าโอเค ดีกันนะไปกินข้าวกันยอมแล้วคิดถึงมากนะคะ เดี๋ยวใช้ไพ่อีกหนึ่งสำรับใช้ไพ่แมวนะคะ เรามาดูกันซิว่า ไพ่น้องเหมียวเนี่ย <coughs> ใครอยากทักหาโทรหา อยากติดต่อคุณมากๆเลยในตอนนี้นะคะ แชร์ได้ดามพลังงานใบแรก พลังงานของ Page of Cup ดูสิ รุ่นน้องหนุ่มน้อยสาวน้อย รุ่นน้องหนุ่มน้อย สาวน้อยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีพิจิก มองแล้วก็เหมือนแบบ พี่ผมแบบถ้าพี่ไม่คุยกับผม ถ้าพี่ไม่รับสายผมจะเมาแล้วนะ รุ่นน้องหนุ่มน้อยสาวน้อยขี้เมา ชอบดื่ม ชอบงอน อยากทักหาโทรหาคิดถึงคุณค่ะ เมาหัวลาน้ำแล้วเนี่ย หัวจะปวดด้วย คุณอาจจะงอนเขาไม่คุยกับเขานะคะ พลังงานของเด็กคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเลี้ยงดูปูเสื่อ support offer ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาของขาด เขาขาดแคลน เขาอยากได้ความเสน่หาจากคุณ เขาอยากให้คุณสนใจเขาบ้าง ทำไมคุณเงียบ คุณนิ่งไปหมดเลย คุณเป็นอะไร คุณแบบทำอะไรอยู่หรอ นะคะ บางทีอาจจะเป็นการแบบเรียกร้องความสนใจ เรียกร้องความต้องการ หรืออยากจะเหมือนแบบว่าอ้อนคุณนั่นแหละ แต่คุณแบบดองแชทอะ ไม่อ่านข้อความ ไม่สนใจ เขาเลยรู้สึกเมาดีกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ แบบนั้นเลยนะคะ ขอพลังงานไพ่น้องเหมียว2ใบ ใครอยากทักหาโทรหาติดต่อคุณมากเลยในตอนนี้แชร์ดาม พลังงานของ King of Cup นะคะ สี่ไม้ ว้าว อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำจริงๆนั่นแหละ น้ำมีนกรกฎพิจิกสี่ไม้ ที่รักเธอเป็นบ้านของฉันนะ ฉันไปหาเธอได้ไหม อาจจะมีใครบางคนนะคะ พลังงานของ มีนกรกฎพิจิก คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟราศีเมษ เลี้ยงดูปูเสือรุ่นน้องธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 11131 1714 พลังงานผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาให้คุณอยู่เหนือ ทุกสิ่งทุกคน เขาให้คุณเป็นบ้านเป็นความสุขนะคะ ถ้าคุณอาจจะแบบว่ามีภาระหน้าที่การงานการเงินที่ต้องบริหารใกล้สิ้นเดือนแล้ว คุณอาจจะแบบว่า ไปโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัวจนคุณลืมเขา รุ่นน้องหนุ่มน้อยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอยากอ้อนพี่เมธอยากบอกพี่เมธว่าพี่เมธลืมอะไรไปหรือเปล่าที่เราแบบว่าเคยรู้สึกว่าแบบจะไปเที่ยวด้วยกันวางแผนจะออกเดทดินเนอร์ไปเจอกันซื้อของคุณอาจจะไม่ได้ลืมหรอกแต่ว่ามีเรื่องสำคัญมากกว่าความรักหรือว่าการใส่ใจเขาเขาเลยงอนคุณนะคะมีปอปาอยู่ตรงนี้เขาอาจจะมีชื่อเล่นปอปาได้นะคะ คุณกับเขานะคะอาจจะไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งข้อความที่เขาส่งมาคุณอาจจะดองเขาไป4ชั่วโมง4นาทีบางทีนะคะปกติเมื่อก่อนเวลาเขาทักหาคุณคุณจะตอบกลับทันทีเดี๋ยวนี้4นาที4ชั่วโมงอ่ะก็ไม่ตอบไม่อ่านเขาเลยรู้สึกเฟลเสียใจแล้วก็อยากรู้ว่าพี่เมธทำอะไรอยู่น้องน้ำคิดถึงมากเลยพี่เมธมัวแต่แบบสนใจอย่างอื่นไม่สนใจน้องน้ำเลยนะคะรุ่นน้องหนุ่มน้อยสาวน้อยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกงอแงอยากวอแวร์กับคุณอยากให้คุณสนใจเขามากกว่านี้ทุกสิ่งอย่างที่คุณกับเขาเคยดีร่วมกันเคยดีตั้งแต่แรกหลังๆคุณแบบไม่สนใจเขาเขาเลยแบบหัวจะปวดเมาหัวลาน้ำตอนนี้เขาอาจจะดื่มอยู่แล้วก็อาจจะแบบกรุ้มกริ่มรอที่จะแบบว่าให้คุณรับสายโทรหาแล้วก็อาจจะแบบ งอนแงเหวี่ยงวีนคุณในโทรศัพท์ก็เป็นไปได้นี่คือพลังงานคนที่อยากทักหาโทรหาคุณเด็กน้อยขี้ดื้อขี้เมานะคะเขาอาจจะชอบดื่มแล้วก็ชอบแบบงอแงวิ้งวิ้งกับคุณใน ข้อความหรือว่าทางโทรศัพท์นะคะบางทีคุณอาจจะแบบหัวจะปวดช่วงนี้มีเรื่องให้จัดการเยอะน้องจัดการตัวเองไปก่อนละกันคุณอาจจะเป็น ผู้หญิงผู้ชายธาตุไฟราศีเมษที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอาไว้เดี๋ยวทีหลังนะจ๊ะตอนนี้พี่มีปัญหาเยอะเลยเดี๋ยวเรื่องของน้องไว้ทีหลังนะคะ เรื่อง คลิปนี้นะถ้ามันตรงกับใครมันจะตรงเลยแต่ถ้าไม่ตรงก็ถือว่ามาฟังเรื่องของชาวบ้านชาวช่องเขานะคะเดทดูซิมันจบแล้วใช่ไหมพี่ไม่สนใจผมแล้วใช่ไหมเดท2เหรียญหมายเลข11หมายเลข12ผมมันไม่สำคัญแล้วนี่ใช่ปะนะคะงอนคุณค่ะเมาแล้วก็งอนแล้วก็มีอารมณ์แบบว่าอยากจะแบบตัดพ้อน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา เขาเป็นใครในชีวิตคุณหรอคนที่อยากทักหาโทรหาคุณงอนมากเลยตอนนี้อยากถามคุณว่า พี่คะพี่ครับผมเป็นใครในชีวิตพี่หรอพี่เก็บผมไว้เป็นของเล่นหรอเบื่อก็มาหาคิดถึงก็มาหาบ้านของผมห้องของผมคอนโดอพาร์ตเมนต์ของผมพี่รู้หมดเลยแต่ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพี่เลยมันยังไงอะพี่จะให้ผมแบบว่าเมาไม้หัวละน้ำแบบนี้ทุกวันตอนนี้เมาไม่เท่าไหร่แต่ว่าเมารักพี่มันยากมากที่จะแบบถอนใจออกมานะคะพลังงานเดท จะต้องทำยังไงถึงจะได้ครอบครองร่างกายจิตวิญญาณหัวใจคุณ จะต้องทำยังไงถึงจะได้อยู่ในชีวิตคุณ โทรหาทักหาคุณก็ไม่รับสายดองแชท จะต้องทำยังไงถึงจะได้รู้ว่าคุณให้เขาเป็นอะไรในชีวิตคุณ ว่าไปนั่นนะคะ ขี้งอนมาก งอแงที่สุดเดท มันจบจริงๆแล้วใช่ไหม แต่ทำไมเขาถึงตัดคุณลืมคุณไม่ได้ คุณยังสิงอยู่ในหัวเขาทุกวันเลยนะคะ พลังงานผู้ชายคนนี้มี damage ค่อนข้างรุนแรงกับคุณมาก ในอดีตตอนเจอกันตอนรักกันใหม่ๆ คุณอาจจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ pay offer ให้ความเสน่หาเขามากมาย แต่เหมือนแบบช่วงนี้คุณอาจจะมีภารกิจที่จะต้องทำนะคะ คุณเลยแบบถอยออกมานิ่งเงียบ หรือบางทีคุณอาจจะติดขัดเรื่องการเงิน support offer เขาไม่ได้ คุณไม่พูด คุณไม่บอกเขาเดี๋ยวเสียฟอร์ม ไม่ได้หรอกเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ เขาเลยรู้สึกว่า อ้าว เป็นอะไรก็บอกมา ถามไป10ประโยค ตอบสติกเกอร์มา1ตัว คืออะไร คืออะไรนะคะ นี่คือพลังงานคนที่งองแงเหวี่ยงวีน ตอนนี้อยากทักหาโทรหาอาจจะกำลังเมากรุบๆด้วยนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ใครอยากทักหาโทรหาติดต่อคุณมาก Eight of Swords 1ดาบ เขาอยากถามคุณว่าสรุปคุณจะไม่อ่านข้อความใช่ไหม ถ้าไม่อ่านเขาจะลบข้อความแล้วนะ สรุปเราจะไม่คุยกันแล้วใช่ไหมวันนี้ ถ้าไม่คุยเขาจะเมาแล้วหลับไปเลยนะ <laughs> ดื้อมึนมากค่ะ พลังงานของเขานะคะ รู้สึกน้อยใจ คนที่อยากทักหาโทรหาคุณ น้อยใจ คุณไม่สนใจ ตอนนี้คุณอาจจะนั่งแบบตัดเล็บ คุณอาจจะนั่งตัดเล็บดูซีรีส์ เห็นข้อความเขาเด้งขึ้นมา คุณก็แบบเฮ้อ เบื่อ เบื่อจัง อารมณ์เหมือนแบบคุณเบื่อเขา แล้วเขาก็รู้แหละว่าคุณเบื่อเขา บางทีเขาก็งี่เง่างอแง แต่เขาอยากถามคุณว่าสรุปคุณจะไม่ตอบกลับข้อความ ไม่อ่านข้อความ ไม่รับสายเขาใช่ไหม ได้ เขากินเสร็จเมาเสร็จเขาจะไปนอนแล้วนะ เขาจะไม่อาบน้ำ เขาจะประท้วงประท้วงนะคะ นี่คือพลังงาน คุณคุยกับใคร คุณดิวกับใคร เด็กคนนี้นะคะ อาจจะเป็นรุ่นน้องที่งอแง แล้วก็แบบเอาแต่ใจขี้น้อยใจมาก คนที่อยากทักหาโทรหาคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณกำลังจะตัดหรือว่ากำลังจะปล่อยหรือเปล่า เพราะว่าพลังงานเหมือนแบบ เหมือนเขาทำใจไว้แล้ว step หนึ่ง ขอพลังงาน6ใบ ปีนักษัตรอะไรที่แบบอยากทักหาโทรหาคุณมากในตอนนี้นะคะ ดูซิ อ๋อ ปีมะโรง ปีระกา ปีมะเสง ปีกุล ปีชวด ปีมะเมียนะคะ มะโรง ละกา มะเสง กุล ชวด มะเมีย อยากทักหาโทรหา อยากคุย อยากอ้อน อยากงอแง อยากถามว่าเป็นอะไร คุณเป็นอะไร คุณเงียบทำไม บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นผู้นำอ่ะ คุณเป็นผู้นำ คุณไม่ได้แบบว่ามีเวลามาสนใจอะไร เมื่อก่อนคุณอาจจะรักเขาหลงเขาคุณก็เลยแบบเต็มที่ 100% แต่ช่วงหลังๆคุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องครอบครัวมีหลายสิ่งที่คุณต้องจัดการเขาเลยรู้สึกว่า คุณเปลี่ยนไปเขาเสียใจถ้าหากว่าคุณจะไม่รักเขาเหมือนเดิมก็บอกเขาตรงๆเขาจะได้ทำใจ move on แต่ถ้าคุณกักความสัมพันธ์เก็บเขาไว้แบบนี้แล้วก็ใส่ใจบ้างไม่ใส่ใจบ้างเขาเจ็บนะคะนี่คือพลังงานคนที่อยากทักหาโทรหาคุณมากเลยในตอนนี้แฮปปี้นะคะบ๊ายบายค่ะ